สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนได้เวลาเรียนคำศัพท์มารุโกโตะกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นตอนที่6อะเนาะ ฮัลโหลฮัลโหลทักทายกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนะ ขอเปิด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เย้เย้เย้มองเห็นแล้ว สวัสดีครับこんばんはこんばんはสวัสดีครับ วันนี้เราจะเรียนต่อหน้าที่เท่าไหร่นะ <laughs> 36 หน้าที่ 36 นะครับ ก็เป็นการเรียนคำศัพท์เหมือนเดิม วิธีการเรียนง่ายมากครับ ก็พี่ริวออกเสียง เพื่อนๆฟัง แล้วก็พูดตามแค่นั้นเอง เนาะ ก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่น ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นการออกเสียงนะครับ อันนี้คือคำอ่าน ข้างล่างจะมีความหมายนะครับ แต่พี่ริวเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆดูรูปภาพอ่ะ ก็น่าจะพอเดาได้เนาะว่าความหมายเขาแปลว่าอะไรนะครับ ถ้าไม่เข้าใจค่อยมาดูภาษาไทยตรงนี้นะครับ สวัสดีครับこんばんはโอเค เรามาเรียนด้วยกันนะครับ พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อม ลุย ปฏิทิน カレンダーカレンダーออกเสียงตามนะครับ นาฬิกา โทเก โทเก คือนาฬิกาเนี่ยเขาเขียนเป็นโทเกอิก็จริง แต่การออกเสียงจะเป็นโทเกนะครับ ถ้วยที่แบบมีหูจับแบบนี้นะครับ ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า คับปุ คับปุ นะครับ ตุ๊กตาที่เป็นลักษณะรูปทรงเหมือนคน นิงเกียว นิงเกียว โอเคครับ หนังสือ ห้อง ห้อง กลอง ฮาโกะ ฮาโกะ โอเคนะครับ ออกเสียงตามเนาะ มาดูคำเพิ่มเติมนะครับ คำในหมวดของ 家の近く家の近くนะครับ ก็คือสถานที่ใกล้บ้านนั่นเอง 家บ้านของฉัน โนะของ 近くใกล้ๆนะครับ มาดูซิว่ามีคำศัพท์อะไร ก่อนอื่นตัวนี้เลย สถานที่ใกล้ๆนะครับ สื่อถึงสถานที่เนาะ 近く近くนะครับ สวนสาธารณะ โคเอ็ม โคเอ็ง ออกเสียงถูกไหม ห้างสรรพสินค้า ตัวนี้นะตัวนี้ เดปาโต เดปาโต ร้านอาหาร レストランレストラン โอเคนะครับ ต่อไป日本の家日本ญี่ปุ่นโนของเอบ้านนะครับดังนั้น日本の家ก็จะเป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนะครับให้ดูรูปภาพนี้อันนี้จะเป็นห้องญี่ปุ่นนะครับวาชิสึ เนาะก็จะมีประตูนะครับที่เป็นแบบกระดาษเนาะแล้วก็ตู้เก็บของมีที่ประดับเครื่องไม้แล้วก็มีเสื่อทาทามิ นะครับ โอ้เสียงอะไรอ่ะ โอ้สงสัยมีอุบัติเหตุ <laughs> ตอนนะครับ เริ่มต้นเลย ญี่ปุ่นนะครับจะมีตู้เก็บที่นอนนะครับอย่างที่เพื่อนๆรู้ดีแหละว่าที่นอนเนี่ยเขาจะปูนอนใช่ไหมหลังจากที่นอนเสร็จแล้วเขาก็จะมีการพับแล้วก็ใส่ไว้ในโอชิอิเระ นะครับโอชิอิเระก็จะเป็นตู้เก็บที่นอนของญี่ปุ่นนั่นแหละครับโอชิแปลว่ายัดใส่อิเระก็คือเข้านะครับดังนั้นโอชิอิเระก็คือจะเป็นตู้ที่เอาไว้ยัด ที่นอนใส่เข้าไป นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีประตูเลื่อนกรอบไม้นะครับอันนี้ก็จะเป็นฮึซึมะ ฮึซึมะนะครับก็คือตัวนี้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 ครับฮึซึมะเนาะ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ ส่วนที่ยกพื้นห้องสูงขึ้นมุมห้องในประเทศญี่ปุ่นนะครับประดับด้วย แจกันดอกไม้คือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แบบนี้เขาจะมีการปรับพื้นที่ให้สูงขึ้นแล้วก็มีแจกันดอกไม้วางนะครับตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโทโคมะโทโคโนมะนะครับโทโคโนมะเนาะ3อันนี้จะเป็นประตูเลื่อนกั้นห้องแบบญี่ปุ่นที่ทำด้วยกระดาษครับอันนี้ก็จะเป็นโจชิโจชิเนาะนี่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 ตัวนี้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 นะครับ โอเคโชจิ ต่อไป4จะเป็นเสื่อญี่ปุ่นนะครับเสื่อทาทามิ ตัวนี้ครับทาทามินะครับ แล้วก็ห้องญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าวาชิสึ นะครับถ้าเป็นห้องสไตล์ยุโรปก็จะเป็นโยชิสึ นะครับดังนั้นบ้านของญี่ปุ่นก็จะมีห้องญี่ปุ่นกับห้องที่เป็นแบบสไตล์ยุโรปนะครับก็จะเป็นวาชิสึโยชิสึนะครับ โอเคในบ้านญี่ปุ่นมีอะไรบ้างไปดูกันหน่อยสิ แน่นอนครับที่ญี่ปุ่นเขาก็จะใส่เขาเรียกว่าอะไรอะรองเท้าแตะที่ใส่ในบ้านนะครับสลิปปะ สลิปปะ เนาะแล้วก็ นี่ที่นอนนะครับที่นอนจะเป็นการปูแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าฟุตง ฟุตงนะครับ แล้วตัวนี้ ที่รองนั่งนะครับญี่ปุ่นเขาก็จะมีที่รองนั่งเนาะจะได้ไม่เจ็บขานะครับซาบุตง ซาบุตง โอเคเก่งมากครับ มาฝึกคำศัพท์ต่อนะครับเรื่อยๆวันนี้สบายๆต่อจะเป็นเคโยชินิ นะครับหรืออิเกโยชิคำคุณศัพท์นั่นเองนะครับจะเป็นคำคุณศัพท์ชนิดที่ลงท้ายด้วยอินะครับ พี่ดิวชอบพูดว่าเหตุการณ์นะเนาะ คำคุณศัพท์อิมีอะไรบ้างให้เพื่อนๆพูดตามนะครับสว่างอาคารุย อาคารุย ออกเสียงตามนะใหม่ อาตาราชิ อาตาราชิ อิจะต่ำนะครับอาตาราชิอิอาตาราชิ โอเคเก่งมากใหญ่โอกิ โอกิ อิจะต่ำนะโอกิ โอเค มืด คือไร คือไร เก่า古い古いเล็ก小さい小さいอิจะต่ำเนาะ ต่อมามาดูตัวนี้ครับคำคุณศัพท์นะ คิเร คิเรนะ อันนี้เป็นคำคุณศัพท์นะเพื่อนๆนะ <laughs> สวยสะอาดคิเร คิเรนะโอเคนะครับกว้าง ฮิโรย ฮิโรย ดี อี อี สกปรก汚い汚いแคบ狭い狭いสวยสะอาดก็คิเรนะครับคิเรนะเป็นต้นนะครับอันนี้จะเป็นคำคุณศัพท์อีนะครับมาฝึกกันอีกรอบหนึ่งจะมีคำคุณศัพท์นะปนมาเนาะนิดนึง พร้อมนะออกเสียงตามอาคารุย อาคารุย 新しい新しい大きい大きいเก่งมาก暗い暗い、古い、古い、小さい、小さい、きれい、きれい、広い、広い、いい、いい、汚い、汚い、狭い、狭い、きれい。โอเค เก่งมากครับ อันนี้ก็คือคำคุณศัพท์นะครับ ก็จะเป็นเหตุการณ์ต่างๆเนาะ โอเค ไปต่อเรื่อยๆนะครับ <laughs> ต่อมาเราจะเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตนะครับ การใช้ชีวิตก็คือเซกัสึ เซกัสึนะครับคำศัพท์ตรงนี้กิจวัตรในแต่ละวันนะครับ ที่เราจะเรียนกันเนาะ กิจวัตรในแต่ละวันภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอิจินิจิโนะคัสึโด อิจินิจิหนึ่งวันโนะของคัสึโดกิจกรรมนะครับ อิจินิจิโนะคัสึโดก็จะกลายเป็นกิจวัตรในแต่ละวันหรือกิจกรรมที่ทำในแต่ละวันนะครับคำศัพท์พวกนี้จำไว้นะครับ เพราะว่าใช้แน่ๆเนาะ เพราะว่ากิจวัตรประจำวัน มีอะไรบ้าง เริ่มต้นจาก ตื่นนอน โอกิมัส พูดตาม โอกิมัส โอเคนะครับ แล้ว ตื่นเสร็จก็ชาวาโออาบิมัส ชาวาโออาบิมัส ชาวาก็คือตัว shower นี้เนาะ อาบิมัสก็คืออาบครับ ดังนั้นชาวาโออาบิมัสก็จะเป็นอาบน้ำนั่นเองเนาะ เขา อะไรมัส เขาอะไรมัส เขาหน้าอะไรมัสล้าง ถ้าเป็นกุลสตรีก็ต้องมี โอเคโชชิมัส หรือโอเคโช ชิมัส จะใช้โอหรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ตอนสนทนาไม่ซีเรียสเนาะโอเคโชชิมัส ก็คือการแต่งหน้านะครับ ฟุกุโอคิมัส ฟุกุโอคิมัส ใส่เสื้อผ้า นะครับ โอเคเนาะ มาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ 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 ฟุกุโอนุกิมัส ถอดเสื้อผ้า ฟุกุโอนุกิมัส โกนหนวดคุณผู้ชายต้องทำแน่ๆนะครับฮิเกโอโซริมัสฮิเกโอโซริมัสฮิเกะหนวดโซริมัสก็จะเป็นการโกนนะครับ歯を磨きます歯を磨きますแปรงฟันお風呂に入りますお風呂に入りますก็แช่น้ำ寝ますนอนนะครับโอเคนะทีนี้เราจะฝึกเป็นซ้ายขวาซ้ายขวานะครับให้เพื่อนๆพูดตามพี่ดิวจะไม่พูดภาษาไทยแล้วเนาะเพราะว่าเราสามารถอ่านเองได้แล้วก็ดูรูปภาพก็น่าจะเก็ตกันแล้วพร้อมไหมถ้าพร้อมก็ลุย起きます起きます寝ます寝ますシャワーを浴びますシャワーを浴びますお風呂に入りますお風呂に入ります顔を洗います顔を洗います歯を磨きます歯を磨きますお化粧をしますお化粧をします。ひげを剃ります。ひげを剃ります。服を着ます。服を着ます。服を脱ぎます。服を脱ぎます。โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ ก็ตื่นนอนอาบน้ำแช่น้ำล้างหน้าแปรงฟันแต่งหน้าโกนหนวดใส่เสื้อผ้าถอดเสื้อผ้าเป็นต้นนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปฝึกกันนะครับโอเคการใช้ชีวิตนะครับก็แน่นอนเราก็ต้องมีการเดินทางใช่ไหมถ้าเราจะบอกว่าเราจะไปที่ไหนให้พูดสถานที่นิอิกิมัสสถานที่นิอิกิมัสโอเคนะครับเช่นสถานที่ก็คือบริษัทก็จะเป็นบริษัทนิอิกิมัสหรือไคชานิอิกิมัสโอเคนะครับตอนที่เราจะกลับบ้านเราพูดแบบนี้ครับอุจินิไคริมัสอุจินิไคริมัสนะครับอุจิบ้านของฉันนิปลายทางในการเดินทางไคริมัสจะกลับไปที่บ้านนะครับความหมายเนาะทีนี้สถานที่มีอะไรบ้างก็จะมีไคชะไคชะบริษัทกักโก กักโกโรงเรียนนะครับดังนั้น เราสามารถใช้ไคชานิอิกิมัส จะไปบริษัทหรือกักโกนิอิกิมัสจะไปโรงเรียนใช้แบบนี้ได้เลยนะครับจำไว้นะสถานที่นี้ อิกิมัส สถานที่นี้ อิกิมัสนะครับจำแบบนี้ไว้เนาะที่เหลือเราก็พูดสถานที่นำหน้านี้แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเราบอกว่าที่บริษัทคือเราต้องทำงานใช่ไหมถ้าเราจะพูดว่าจะต้องทำงานอะไรเงี้ยให้พูดแบบนี้ครับชิโงโตชิมัส ชิโงโตชิมัส หรือที่วงเล็บก็คือไม่พูดก็ได้ครับจะเป็นชิโงโตชิมัสก็ได้นะครับ ชิโงโตชิมัส ก็คือจะทำงานหรือที่โรงเรียนก็จะเป็นเบงเกียวชิมัส เบงเกียวชิมัส หรือจะใส่คำช่วยโอก็ได้ครับเบงเกียวชิมัส เบงเกียวชิมัส โอเคนะครับที่บริษัทเราก็ต้องมีการทำ OT ใช่ไหม OT ภาษาญี่ปุ่นก็คือซังเกียว ซังเกียวนะครับคือการทำงานล่วงเวลานะครับดังนั้นถ้าเราจะบอกว่าจะทำ OT ก็ต้องพูดว่าซังเกียวโอชิมัส ซังเกียวโอชิมัสหรือซังเกียวชิมัสเลยก็ได้นะครับ สวัสดีครับพี่ริวสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับมาเรียนออกเสียงด้วยกันเนาะ ทำงานพิเศษ อารุไบโตะ อารุไบโตะหรือถ้าพูดสั้นๆก็ไบโตะ ไบโตะนะครับถ้าเราจะทำการทำงานพิเศษเนาะอารุไบโตชิมัส อารุไบโตชิมัส หรือไบโตชิมัส ไบโตชิมัสได้เลยนะครับ ถ้าเราจะบอกว่าจะทำการรับประทานอาหาร食事をします食事をしますออกเสียงตามนะครับหรือจะพูดว่า朝ごはんを食べますถ้าเป็นข้าวเช้านะ ข้าวเที่ยง昼ごはんを食べますข้าวเย็น晩ご飯を食べますโอเคนะครับ朝ごはん昼ごはん晩ご飯を食べますใช้แบบนี้นะครับถ้าเราบอกว่าจะช้อปปิ้งให้เราพูดว่าไคโมโนชิมัส ไคโมโนโอชิมัส นะครับซักผ้าอันนี้น่าจะใช้บ่อยเนาะเซนตากุโอชิมัส เซนตากุโอชิมัส โอเคนะครับเรามาทวนกันรอบหนึ่ง เริ่มต้นจากนี่เลยตื่นเลยนะครับพี่ริวจะพูดญี่ปุ่นให้เพื่อนๆพูดตามนะครับ โอเคไหม โอเคเนาะถ้าโอเคก็ไปลุยด้วยกัน เริ่มต้นจาก เดี๋ยวนะเริ่มต้นจากตรงนี้ ให้พูดตามนะครับ โอกิมัส โอกิมัส อะไร ทำไมรู้สึกว่า Facebook เขาค้างใช่ไหม สักครู่นะครับ เดี๋ยวนะ ทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยอ่ะ โอ้ ค้างใช่ไหมค้างใช่ไหมกลับมาแล้วกลับมาแล้ว <laughs> มีค้างด้วยเหรอเนี่ยเกิดอะไรขึ้นงงเลย พูดอยู่คนเดียวเลยพี่ริวเนี่ย โอเคไม่ค้างแล้วเนาะ กระตุก โอเค ลุยกันต่อนะครับ นั่นน่ะสิพี่ริวก็งงอยู่ผีหลอกไหมอย่าพูดเรื่องนี้พี่ริวกลัวผี <laughs> งงใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ให้ดูรูปภาพแล้วก็พูดตามนะครับ <laughs> ตกใจเหมือนกันพี่ริวพูดไปดูในจอแล้วไม่ขยับเลยอ่ะ ใครหลอกพี่ริวหรือเปล่า <laughs> ไม่นะไม่นะไม่นะ วันจันทร์ค่ะคนใช้เน็ตเยอะสวัสดีครับ <laughs> โอเคเพื่อนๆพร้อมนะครับให้ดูรูปภาพพูดตาม โอกิมัส โอกิมัส เนมัส เนมัส シャワーを浴びます。シャワーを浴びます。お風呂に入ります。お風呂に入ります。顔を洗います。顔を洗います。歯を磨きます。歯を磨きます。ต่อนะお化粧をします。お化粧をします。ひげを剃ります。ひげを剃ります。服を着ます。服を着ます。服を脱ぎます。服を脱ぎます。โอเคนะครับต่อนะต่อนะต่อนะ สถานที่นี้行きます。สถานที่นี้行きます。うちに帰ります。うちに帰ります。会社、会社。学校、学校。
仕事をします。仕事をします。勉強をします。勉強をします。産業をします。産業をします。アルバイトหรือバイトをします。バイトをします。ต่อนะ食事をします。食事をします。朝ごはんพูดตาม昼ごはん晩ご飯を食べます。โอเคช้อปปิ้ง買い物をします。買い物をします。สุดท้าย洗濯をします。洗濯をします。โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตกิจวัตรประจำวันนะครับ นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันจันทร์หน้าครับ จะสอนเกี่ยวกับเรื่องทำความสะอาดทำอาหารทำงานบ้านทำนู่นทำนี่ทำนั่นโอ้ยคำศัพท์เยอะแยะมากมายที่เราจะได้เรียนด้วยกันต่อนะครับสำหรับวันนี้เราก็ถึงหน้าที่ 41 เอาแค่นี้ก่อนเนาะเพราะเยอะไปเราจะงงกัน <laughs> เพื่อนๆก็ลองฝึกดูนะครับคำศัพท์จะมีค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเราฝึกทีละนิดเนี่ยแล้วก็เอาไปใช้บ่อยๆนะครับ เราก็จำได้แน่นอนเนาะเพิ่งมาปั๊บจบแล้วไวจัง <laughs> มาช้ามาช้า แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ริวส่งลิงก์ไปให้ <laughs> โอเคนะครับ ก็เอกสารชุดนี้เพื่อนๆสามารถไปหาดาวน์โหลดได้นะครับ หรือถ้าใครหาดาวน์โหลดไม่เจอก็ทักมาเดี๋ยวพี่ริวส่งลิงก์ให้เนาะอันนี้เป็นเอกสารที่ดาวน์โหลดเรียนฟรีนะครับ ดีมากๆเลยเนาะโอเค ได้เวลา 2 ทุ่มแล้วนะครับ เหมือนเดิมพิมพ์ 39 เพื่อเป็นการขอบคุณตัวเองที่สละเวลามาเรียน พิมพ์ 39 เพื่อเป็นการขอบคุณผู้สอน แง่เพิ่งมา <laughs> พิมพ์ 39 เพื่อเป็นการขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนนะครับวายเพิ่งมาจบแล้ว <laughs> ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับสำหรับวันนี้พี่ริวต้องขอลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดถูกใจแล้วก็กดติดตามคลิปนี้นะครับเดี๋ยวว่ามาตะ บ๊ายบาย